ขิงเพียว หยุดผมร่วง สร้างผมใหม่ ขจัดรังแค อาการคัน เชื้อราบนศีรษะ ดีท็อกซ์สารเคมี ทำให้ผมกลับมานุ่มนวลเงางาม ตอบทุกปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะ ส่วนประกอบจากธรรมชาติ 100% ผู้คนต่างหอบลูกจูงหลาน มุ่งหน้าสู่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีอย่างคึกคัก ทุกคนอยากเห็นตัวเป็นๆ ของน้องบุ๋มบิ๋ม เน็ตไอดอลที่ใครๆ อยากพบตัวจริง น้องฮิปโปแคระที่โด่งดังอยู่ตอนนี้ น้องอยู่ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะคะ น้องชื่อบุ๋มบิ๋ม ในคลิปน้องไม่ได้ตุ้ยนะ น้องชอบนอนแช่น้ำเล่นเฉยๆ งับ มาดูน้องตัวจริงได้ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะ รอพี่ๆ ทุกวันค่ะ น้องบุ๋มบิ๋มยังเป็นขวัญใจของนักท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี มนู พุทธิมูล รายงาน